ครับ
หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ย เฮ้ยฉันคุ้นมากอ่ะ เออ หนึ่ง
ฉันมองกล้องสองค่ะ
ไม่รู้ค่ะ อืม อ่ะขอตอบเป็นวีรยาละกันมั่วไปก่อน
โอเคค่ะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะเย้
แหม จริงเหรอแมนใบ้หน่อยใบ้หน่อย
เอาคำใบ้ไหน
ต้องบอกกล้องสองใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ไม่ดูรูปอีกรอบอยู่แล้วพอดูแล้วก็ไม่รู้อยู่ดีว่าใคร เอาคำใบ้ที่แบบบอกว่าบอกสามคำอะบอกสามคำ
สามคำเหรอ งั้นก็ อืม
ทำไมมันยากเหรอ
ยากเพื่อที่จะแบบไม่ให้มันยากเกินไปก็ไม่ให้มันง่ายเกินไป
ดูถูกฝีมือพี่
อืมโอเคสามคำพร้อมแหละ
โอเคสามคำนั้นก็คือ
เซนเพลงรอง
ฮะ
เซนเพลงรอง
อะไรนะ เต็มเพลงรองเหรอ
ใช่เป็น center เพลงรองอะค่ะ
เซนเตอร์เพลงรอง จริงไหนอ่ะ
ได้ครั้งเดียว
โอ๊ย เตอร์เพลงรอง เออ รุ่นไหนบอก บอกว่ารุ่นไหนได้ปะ
ไม่ได้
โอ๊ย คิดว่าคงไม่ใช่ เป็นเพื่อนพี่ปะ วิวแบบสนิท
ไม่
ไม่สนิทเหรอ
อืม
ไม่สนิทรุ่นสองเหรอ รุ่นสองใช่เปล่า
ไม่บอก
เฮ้ย สนิทแต่เจนไม่รู้เปล่า
ก็ กลางๆอะกลาง
ยังไม่ออกอะ center เพลงรอง
ๆอืม
เร็วๆนี้ปะ
พี่แก้วพี่แก้วเหลี่ยมแหละอ่ะพี่แก้วคนเหลี่ยมแล้วเนี่ยอ่ะค่อยๆถามเรื่อยๆเนี่ยอ่ะ
เป็นเลยแบบเพลงรองที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ปะ
ไม่บอกเอ๊ะเร็วหรือเปล่านะหรือนานแล้วเอ๊ะ
ถ้าเร็วๆนี้ก็มิวสิก แต่ดูเหมือนจะไม่ใช่มิวสิก
ใช่เปล่าเดี๋ยวตาตีเหมือนกันเลยนะ
ไม่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ อืมไม่ใช่มิวสิกตัดทิ้งตัดมิวสิกทิ้ง เชออะเชอเชอ
ทำไมอ่ะหมายถึงว่าตอบพี่เชอร์
เชอปราง ฮะ
หมายถึงตอบพี่เชอร์เหรอ
เชองั้นตอบเชอ งั้นตอบเชอ
ไม่หมายถึงอันนี้คือยืนยันคำตอบอันนี้คือยืนยันคำตอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ว้ายไฟเปลี่ยนสีเลย ไฟดับเลย
เป็นไงเอ้า ดูอันนี้ดูได้ยังอ่านคอมเมนต์ได้ยัง
อย่าพึ่ง โอเคยืนยันคำตอบว่าเป็นพี่เชอร์นะคะ
คุณค่ะ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
จริงเหรอ จริงเหรอ
ไม่พี่แก้วต้องตอบให้ถูกอีกหนึ่งข้อเพราะอันนี้ได้แค่ 0.5 คะแนน
อ๋อเพราะเธอใบ้ถูกไหม
ใช่
บอกมิวสิกเฮ้ยนั่นมิวสิกเปล่าไม่ใช่มิวสิกงั้นไม่ใช่มิวสิก งั้น
ก็ไม่ตอบพี่เชอร์อ่ะ
ทำไมตอบพี่เชอร์อะเออเชอนี่แหละ <laughs> ก็ดูจากเชอ ก็เจนมีพิรุธอ่ะ
เจนพูดว่า เจนพูดอย่างนั้นเหรอเจนจำไม่ได้
อ่ะแล้วสิ ไม่เป็นไร ข้อต่อไปข้อต่อไปเจนแพ้แน่